เติบโตทุกวัน โอ้ลูกหลานเอ๋ย ชีวิตคนเรานี้ไซก็เหมือนต้นไม้ที่เพียรจะผลิดอกออกผล เมื่อแรกเกิดเป็นต้นกล้าเล็กๆ ก็ต้องอาศัยน้ำถ่า ดินดี แสงแดดที่อบอุ่น เพื่อให้รากหยั่งลึก ลำต้นแกร่ง ใบเขียวชอุ่ม เมื่อเติบใหญ่จะแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่มวลสัตว์และผู้คนฉันใด ชีวิตของเจ้าก็ฉันนั้น อย่าได้หยุดนิ่งหรือท้อแท้ต่อสิ่งใด พึงเรียนรู้จากทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ดังสายน้ำที่ไหลเรื่อยไม่เคยย้อนกลับ หากเจ้าหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้จากครูอาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่และประสบการณ์รอบกายอยู่เสมอ จิตใจก็จะงอกงาม สติปัญญาก็จะเฉลียวฉลาดขึ้นทุกวัน ดังพระอาทิตย์ที่ขึ้นพร่างพรายทุกเช้า ไม่เคยมีครั้งใดที่ท้อถอยไม่ขึ้น และลูกหลานเอ๋ย อย่าลืมว่าการเติบโตที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกาย หากใจเจ้าเติบโตด้วยเมตตาธรรมและความดีงาม ชีวิตก็จะผลิบานงดงาม ดุจดอกบัวที่เบ่งบานพ้นน้ำพ้นโคลน โชว์ความงามของตัวเองให้ประจักษ์แก่สายตาของทุกคน จงจำไว้ว่าการเติบโตทุกวันคือพรชัยที่จะนำพาชีวิตเจ้าไปสู่ความสุขสวัสดีตลอดไป